ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอพิบูลมังสาหาร อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 38 กิโลเมตร ประกอบด้วย 8 หมู่บ้าน 1,683 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ โดยมีแหล่งน้ำจากคลองชลประทานไหลผ่าน ทำให้หลายพื้นที่ในตำบลสามารถทำนาและทำการเกษตรได้ปีละ 2 ครั้ง ตำบลบ้านแขมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ แก่งปู่ตา นอกจากนั้นยังมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญได้แก่ สวนเกษตรปาล์มและมะนาว รวมถึงแปลงศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาบ้านแขมเหนือ หมู่ที่ 7 ซึ่งได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ พร้อมทั้งเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับหน่วยงาน และประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่อง ภายหลังจากการอบรมโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหารได้ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจในการดำเนินงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขม ส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่าย ค้นหาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ก่อนกำหนดเป็นแผนงานโครงการเพื่อพัฒนาชุมชนของตนเอง
ภายใต้โมเดลบ้านแขม 4D ประกอบด้วย สิ่งแวดล้อมดี สังคมดี สุขภาพดี และเศรษฐกิจดี จากนั้นได้มีพิธี
ลงนามความร่วมมือหรือ MOU ในการร่วมกันแก้ปัญหาในชุมชน เป็นการบูรณาการความร่วมมือโดยใช้หลักบวร บ้านวัด โรงเรียน ราชการ เป็นแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
ยกตัวอย่างเช่น โครงการขยะแลกบุญ
โดยการริเริ่มจากนายสรชัยครองยุทธ นายอำเภอพิบูลมังสาหาร
กิจกรรมปลูกผักสวนครัวและพืชสมุนไพรเพื่อใช้ประโยชน์ในชุมชน และสร้างศูนย์เรียนรู้
เพื่อแบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าไม้
ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแขม ก่อนขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โครงการแก้จนคนบ้านแขม โดยใช้เศษผ้าแก้จนมาใช้ในการดำเนินงาน
รวมถึง
การแปรรูป การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เชื่อมโยงกันทั้งในระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ
ส่งผลให้ตำบลบ้านแขมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด
ถึง 3 รายการ ได้แก่
โครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง
และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประเภท
ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ประจำปี 2568
ก่อนวางแผนการขับเคลื่อนกิจกรรมให้เกิดความต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการสร้างพลังความรัก สามัคคี และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้เกิดขึ้น อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป